สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและกับฝั่งลาว และผู้อยู่ต่างประเทศ ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะครับ มื้อนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้อง หนีจากความร้อนมาเพิ่งเย็นนะครับเนาะ หาอยู่หากินครับ หว่านแหหาปลาครับผม เอา ให้เบิ่งนำกันครับว่าสิได้หรือบ่ได้
หัวมันสุดตาแต่ว่ามันเห็นบอกว่า
โอ้มีแต่ที่บนเดียว เอาหัวตีนหัวตีนกัน โอ้ย ที่ซกหัวแหลมๆ โอ้ ปลายังว่า ปลาค่ออยู่
ไหนปลาค่อ
ปลาโด
ปลาโดอ่ะ
โอ้ ปลาโด
อันนี้
มีฮอดปลาโดเนาะ
คืออะไร กินปลาน้อยหมดเลยนี่
แม่นอันนี้ว่าสัญญาณบัวบ้วย
นี่แหละ
แม่นปลาโดนี่ขนาดว่ามันปลาค่อใหญ่
ฮะ ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับ
มันก็ปลาซิวบ่มีเนาะ
โอ้ ตมเลิกคักพี่น้องเอ้ย น้ำแห้งหลายคักขนาดปีนี้
โอ้ นอนอยู่นอก โอ้
ฝนบ่ตกมาใส่จักเทื่อเนาะครับเนาะ
โอ้โห
แต่เก่าพู้นแหล้วครับนี่ ท่วมมันขอนไม้ดำๆนะครับ ปีนี้แห้ง แต่ฝนบ่ตกมาอีกนี่ เดือนเมษาย่านแห้งขอดอยู่ครับ
โอ้
โอ้ ปลาน้อย
โอ้ย
เอาเจ็บเล็กผสมน้อยไปซั่นล่ะครับ
ตักมือบัด
พอได้กินแลงเนาะครับเนาะ โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อน เทิงฮ้อน ปลาก็ดี ขี้ตมใส่ตาบาดนี้
กระเทียมมันอยู่นอกอยู่นอก มันบ่ได้อยู่ในหัว
พอกระเทินงมครับ น้ำส่ำนี้ ได้ลอยจักหน่อยแหมเนาะ คันสิเมบก็ได้เมบ ขี้ตมเพียงหัวเข่าครับ เอา งมไปเรื่อยๆ เฮาบัด
ปลาดุกคือบ่มีคือ
ปลาเป็นลูก
ตามต้องตีปลาดุกนะ อันนี้ก็ตี
ย้ายกันซื้อมาทางไว้หลาย จ้อยหลาย ตัว
อุ้ย
<laughs>
น้ำก่อนน้ำแห้งเลยแล้วน้ำ
คันบ่มาว่านเอา เพิ่นว่าคันฝนตกมาแล้วปลาบ่แซ่บเนาะครับเนาะ น่ะได้มาอีกแล้วครับนั่น
โอ้ย ครับผมมาหาคนละ
ฝนตกมาปลาไข่แล้วมันสิคาวครับ
เจ้าบ่อันมัดใส่เอวคือยายจะหนีนะมันลอยไปนะ
แต่ก็ทำนี่ก็เริ่มคาวแล้วเด้ครับนี่เริ่มจะคาวแล้วเด้ เดือนมีนาเมษาไปแล้วก็ เริ่มแล้วครับปลาวางไข่ปลาเนี่ย อ้าวพอดี พอดีงามครับปลาแต่ละตัว
เมื่อระบอก จับโบ้เมื่อระบอก
โอ้อากาศก็ร้อนคักพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านบ่ได้เนาะต้องหาทางไป
อย่าไปติดเสียดมันโต
จั่งใดน้อหมดแล้วบ่น้อบัดนี้
มาพอได้หนังสือยังตัวแบบนี้ป่า เป็นไปตีหลาย โอ้โหดก็ไหวมันจะได้กินหมดตัวนี่ตัว สองน้องสามน้อง โอ้ย แก้วตัวนึง กำลังงาม เจ้ยบ่ได้ป้ามานำหมดเลย
อ่ะเหมือนละติ ว่าละไหม โอ้ตัวน้อย จ่าหลอกที่หน่อยเถอะ บอก
เด้
โอ้ยปลาน้อย
มีต้นบ่
นะคอยเจ็บคอยกำไปพี่น้องเอ้ย บาทละตัวสองตัว พอได้กินแลงเนาะครับเนาะ
ปลาน้อยที่หลายของแบบเพื่อ
อ่ะได้แล้วเด้นาน
โอ้ย เรื่องคออยู่เว้ยคือว่าปาก คือว่าขางลาด
แต่ว่ามีปลาอีจนแหมพี่น้องเอ้ยแต่เก่าบ่ใครมีบ่มีเด้ครับ
ว่าจะไปนอกแหก็ได้
ปีนี้ละหลายปลาอีจนตัวน้อยๆคนละแครอท
ลาบพอกระเทินนี่
ปลาโดก็มี
เมื่อย
มันได้นอนคนน้อยคน
แต่กี้แล้วโอ้ยบ่มีปลาโดปลาขาวปลานี่หลาย ปลาโดจักมาแต่ไสวะนี่ 2-3 ปีมานี่ละ ปลาขาวก็บ่มีครับ ปลาโดกินหมดเนาะ
โบส ขอน้ำกินได้ยังมาทางยังแม่
ย่างอ้อมมาพุ่นเด้อ
ดิ้นติ๊ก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 อยู่มีแต่ป่าหน่อย
ไปแม่
ป่าไม่ห้วย
ใกล้เกิดจะให้ยังไง พัดขึ้นแข็งนี่ มองเห็นว่าเขาบังโนดโดดดอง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 
ที่ย่างออกมาให้
ขึ้นไปห้วยอะไรจุดมีบอล โอ้ย โอ้ยสามารถจะวิ่งกวดเนาะ จะบัวให้เราจะบัว ชิบ โอ้ย
ออกปละหัน
โอ้กำลังเห่าเว้ย
กิ่งมันลงมา
ไปให้อาจารย์โบ จะน้อยออกกันหน้าเลย ปวดใหญ่แท้ ว่าเคยน้อยคักโคตรวะ ว่าสายจน ส่วนนาด่างขนาดนั้นมึง
ซอยน้ำกินมันนี่เลยย่ำยามด ดังไฟเผากินอยู่หน้าผมจังแซ่บ ไฟอยู่ต้น
พูดไปจนน้อยหลายแท้ มากเลยขึ้น
ยามสักบาทสองบาทเผากินแล้วหมด
พอดีต้ม บนใหญ่ไปไหน โอ้ยปลาโดอีกละ
ไปอีจุน โด
โอ้
ก็ดูว่า
ปลาโดอีกละ
โอ้มันลักมีหลายตัวเลย
ปลาโดปลาโด
อันนี้ลักษณะมันยันด้วยด้วยกูว่าปลาใหญ่ปลาใหญ่ที่แม่นปลาโด มันลอยเทิงเนาะ
ตัวพี่อ่ะ แล่นค่ะมันแล่นมันแล่นนะ มันแล่นกันอยู่แล้วประคอนะโอ้สายเยอะอันนี้ พอน้อยเหรอ
กล้วย
โอ้
โอ้ยงูก็จะซีดมาใกล้คนไหมบ่
ไปพุทธแล้วเขาไปปลาพุทธอะ
งูอย่าเดือยมาดิ
งูเดือ
โอ้ตีบ่ตายง่ายเรื่องงูที่บ้านคือบ่ฆ่ามันตายโลด
ตายแล้วคุณจะจับบนไหนมันวะ โอ้ยหน้าตานี่ หัวสลูอยู่แบบ
กัดแล้วเลือดออกว่าซั่นเด้องูที่บ้าน กัดกูเทื่อนึงเลือดว่าซั่น
โอ้ยว่าไปคนไปได้เลย ว่าปลาโดตัวนั้นเลย นั่นนะ ตัวใหญ่กว่านี้ว่ะ โอ้ยปลาคอน้อย รอทอดแห ปลาคอน้อยกับพี่ ตัวใหญ่คือว่าบ่ถึง เมื่อละว่าตัวเดียวนะ
หายจนบ่โดดลงมาจากตาบักบาหมด
โอ้ปลาคอน้อย มันอยู่ได้กี่ตัว โอ้ หัวแหลมๆ ย่านบ่งอยู่เด้อ เอาดิ
เอาดีกว่า
เอารถเนาะ ป่าที่จน บอกว่าสิกินแหที่เรา ออกแล้ว กินน้ำก่อน เอ้า
มันเป็นตัวใหญ่หรอวะ ใหญ่กว่านี้อยู่เนาะ กันตัวมันบ่อน ก็สิว่ามันกันน้ำหางบ่มันธรรมดา
ตัวออกไปสองตัวซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ย อันนี้ตัวน้อย อันนี้ เดี๋ยวตัวใหญ่ก่อน ตัวน้อยก่อน ไป
ข้างหลัง
ไปแล้วบ่ เดี๋ยว เงาผิดแล้วบ่ โอ้ย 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 โอ้ย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ฮึบ โอ้ย แล้วก็ตัวนั้นอยู่นี่ โอ้ยใช่ละ โอ้ยเนาะ ตัวน้อยเห็นว่ากวดมันลุกเลย มันไม่ได้เอาสัก เอาแม่นออกก็ได้ตัวน้อย ตัวน้อยออกก็ โอ้ยเอาอยู่วันตัวน้อยฮะ
ปล่อยมันซะ
เอาหมดแล้วเนาะ
ฮะใส่ไปก่อน
ตะกร้อมาหัน
เออ
มันสิลงน้ำเลย
ตัวน้อยมันสิเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ก็สิติดแผลให้เจ้าสันเขาบอกมัน
เอาไปบวกน้ำนี่ก่อนนะ
โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ไปช่างที่อยู่ไกลใช่ไหม ย่างลงมาเอาด้วย
เฮ้ย มันสิลม
กับบุหุงวะ
แห่แห่ ฮือแห่
ไม่ มันยังหลายอยู่
เอาถือบาทเดียวกันนะ
เดี๋ยวจะเสียพัน
ไม่นะคอนะ
เสียพันออกไป
ปลาคือตัวใหญ่แท้ จับเงือบมันท่ะน่ะ
โอ้มันจะจอยไปละป่า
เอาจุดใส่แอวเขานะ บอกบดกระเบื้องนี้นะคุณนะ
ไปหากระสังคนเดี๋ยวมาขึ้นมามันบ่แล้ว
พูดอะพูดอะ
พอน้อยไผจนวะที่อันนั้น
บ่ ตะกร้อเลย เห็นทางเขาขาวไหม โอ้ตัวนี้ก็มันยัน
พอดี
บอดอยู่ไหนเห็นเลย โอ้ย
คนนะ
เอาลงไปยังมาติดแหอีกด้วย
พูดอะยังยันอีกอยู่บ่
โอ้ โอเค
หนึ่งแต้ม
มันคาบแผลบ่ตัวนี้
เอากล้องถ่าย YouTube นะ ฮะเดี๋ยวครับหาอยู่หากิน โอ้เมื่อย
เย้
โอ้จับปลาคือจับหัวจังสั้น เพิ่นจะงมปลาแห้งครับ งมไป โอ้เมื่อย คือบ่นอบาน
โอ้ยปลาปลาปลาอยู่นอก อยู่นอก ตัวบักใหญ่
หืม
ตัวบักใหญ่อยู่นอก
ไปไสแล้ว
จัก เหลืออยู่นำตีนข่อยน่ะ ไปแล้ว
เออ ไปกะปล่อย
พูด ใหญ่เด้ อยู่นอกแหพี่นะ อู้ เสียดาย แหม ตกนะ รอยเลือดๆ เลย
มีอยู่บ่ ตรงกลางงมแล้วบ่ งมตรงกลางเลยไหม คอยโยโย่ เอา ได้แล้วครับ ได้แล้ว โอ้โอ้ แล้ว อยู่ปะเนาะบาดนี่ เน้นหัวลงตมไว้
ตัวมันอยู่นี่ครับ ตัวน้อยนี่
เน้นหัวลงตมไว้ก็ชวนไปทางลูกแหน เอาไปทางไหนละบาดนี่
ปล่อยละ ตัวน้อย
เอา คือโคโคสันเป็นทรงคือปาบใหญ่แท้
โอ้ ตัวมันออกให้
โอ้ ผุนวะผุน เออ เออ
ตัวบักใหญ่ๆ เด้หั่นน่ะ โอ้ย มันเจอกับอีส่วนตัวน้อยเลยปล่อย
ปลาอีจนมาใส่คือว่าบ่หลายค่ะ คือมีแต่ตัวคลอดแคลด โอ้ มาแพร่พันธุ์หลาย ถ้าฝนมาตกนี่ โอ้ย น้ำแห้งขอดเลยแหละครับนี่ ทุกปี โอ้ย ยามนี่พุ้นแหละ น้ำยังอยู่อันขอนไม้ดำๆ ครับผม คืออยู่บ่ ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ